เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีพระราชทานกำลังใจตรัสแม้แต่ท่านหญิงก็ลำบาก วันที่ 20 สิงหาคม Vogue Thailand เผยแพร่บทพระราชทานสัมภาษณ์ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ที่มีพระดำรัสร่วมกับดีไซเนอร์ผู้มีชื่อเสียงชาวไทย ว่าด้วยการแชร์ประสบการณ์และแลกเปลี่ยนไอเดียการทำงานในช่วงโควิด -19 โดยมีช่วงหนึ่งสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา มีพระดำรัสว่า อย่างแรกเลยคือว่าไม่มีใครหรอกที่อยากให้มีโรคนี้เกิดขึ้น ไม่มีใครหรอกที่คาดหวังว่ามันจะเกิดขึ้นหรืออะไรยังไง แล้วมันก็ไม่ได้เป็นเฉพาะประเทศเราประเทศเดียว มันไม่ได้เป็นเฉพาะกลุ่มแฟชั่นกลุ่มเดียว เป็นสถานการณ์ที่มันเลือกไม่ได้ อันนี้คืออย่างหนึ่ง มันเป็นทุกคนจริงๆนะคะ สิ่งที่ท่านหญิงต้องย้ำอีกครั้งในการอยากฝากกับทุกคน คือว่าหนึ่งขอให้ทุกคนมีสติ ใจเย็นๆแล้วทำให้ตัวเองมีสุขภาพแข็งแรง สร้างพลังงานบวกให้กับตัวเอง สร้างพลังงานความสุขให้กับตัวเอง หลังจากนั้นเมื่อเรามีความสุข มีศูนย์กลางของเรา เราค่อยๆแบ่งให้กับทีมงานทั้งหมด ทุกคนลำบากกันหมด แม้แต่ตัวท่านหญิงก็ลำบาก แต่ท่านหญิงเชื่อ ทุกคนต้องมีความสุขให้ได้ ทุกคนต้องอยู่กับมัน แล้วทุกคนทำยังไงให้ก้าวออกไป สร้างพลังให้กับทุกคน ท่านหญิงเชื่อว่าทุกอย่างมันจะดีขึ้น เราเศร้าได้แต่อย่านานค่ะ นั่นเอง